ค่ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชม กวางป่านะคะ ที่นี่จะเป็นอุทยานสัตว์ป่าด้วยนะคะ ก็จะมีกวางเยอะมากนะคะในบริเวณนี้ ค่ะจุด อุทยานสัตว์ป่า ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ห่างจากเมืองที่พวกเราอาศัยอยู่ประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ ขับมา ก็ไม่ไกลค่ะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ติดลบ 2 องศานะคะ หนาวอากาศเย็นมากค่ะ แล้วก็ที่อุทยานแห่งนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ดูแลเป็นพิเศษนะคะสำหรับน้องกวาง แล้วก็อาหารนะคะ ก็จะมีพวกขนมปังนะคะ จากห้างร้านที่ขายไม่หมดแต่ละวันนะคะ ทางอุทยานก็ได้รับการบริจาค ขนมปังมาให้น้องกวาง ในอุทยานแห่งนี้ด้วยนะคะ ก็น้องกวางก็ได้อานิสงส์ได้รับขนมปังกินแต่ละวันด้วยค่ะ แล้วก็ น้องกวางก็จะกินสัตว์ตัวเล็กๆ แล้วก็จะเป็นพวกหญ้าอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็คือขนมปังนะคะ ขนมปัง เขาจะใส่รางไว้ค่ะ น้องกวางอยากมากิน น้องกวางก็เดินมา น่ารักค่ะ ก็วันนี้ก็เบาๆนะคะ ชมน้องกวางไป วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของน้องกวาง อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มฝูงกวางตัวเล็กๆนะคะ ยังเล็กๆอยู่น่ารักค่ะ เล่นกันสนุกสนานนะคะ ค่ะพวกเราก็ได้ชมอยู่ข้างนอกนะคะ จะมีรั้วเป็นลักษณะลวดหนามนะคะ เป็นตะข่ายนะคะ ก็เราก็ไม่สามารถจะเข้าไปข้างในได้นะคะ กลัวน้องกวางตกใจนะคะ
แบ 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 ฮะ
ค่ะท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเราเสมอมาค่ะ ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ